เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบ ว้าโถ งามเลย เบิ่งดอกเพิ่นนะตุ้นอยู่ จุ่มๆ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเปิดภาพมาก็เจอเห็ดเลยพี่น้องเลย เห็ดงามๆเลยกำลังแตกดินขึ้นมาเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของช่องเพิ่นก็ยังไปเคลียร์หาเห็ดอยู่ นี่เพิ่นว่าเก็บก่อนเก็บก่อนว่าซั่น ไม่เฮาก็ยวมบ่ติพี่น้องนี่ งามๆเลยเนาะ ดอกจูมัน อันนี้จะเป็นเห็ดก่อเด้อนี่เห็ดก่อพี่น้องเห็ดก่อ ก่อก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ ดอกใหญ่บ่ทันเขาทันได้ดอกน้อยพี่น้อง นี่ จูงงามบ่พี่น้องนี่ แกงพอดีคำเนาะ นี่ดอกน้อยดอกนึงนี่คือกระดุมนี่ เด้ ดอกน้อยมัน นี่ก็น้อยแห้ง แต่ว่าเราได้เคลียร์ถือมันแล้วมันก็ ถือว่าใหญ่ นี่แต่ยังกินมันตัวนี้ ดอกน้อยๆพี่น้องเลย บ่นี่พอเหยียบมันจ้อย เฮาเลยเหยียบ <laughs> บ่เห็นมัน มีแต่ซ้ำกระดุมเสือ งามแต่ดอกหนึ่งพี่น้องเลย เห็ดกอดอกแข็งๆแต่ว่ายังพันได้แดง แก่และแดง เคยมาเก็บได้ท่าน
อันนี้ก็เดี๋ยวก็เฮ็ดออกแล้วเนาะเป็นเกิดเนาะ
เด้ดอกหนึ่ง ดูมันพี่น้องเลย เถียงดู
นี่
จุ่มน้อยมัน เดี๋ยวพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เขาจะเอาเก็บไปก่อน
นี่ขูดหาบ่
เดี๋ยว
นี่สิได้
นี่พี่น้อง ลูกกับแม่มัน นี่มันก็เอา เป็นยังคือบุรอมันโต
นั่นแหละ นี่
แม่น ทำไร
นี่
รอบ่ได้พี่น้องเลย คนหาหลาย
เราบ่ได้เราก็บ่ได้กิน
ดอกหน่อย รอกับบ่ได้กินเป็นของคนอื่น ข้าบอกเก็บตอนหน่อย ป่าส่วนรวม นี่พี่น้องดอกหนึ่ง ขาวๆกระดูม ต้องเคลียร์หาคักๆจึงเห็นเพิ่น สองดอกคิดว่าดอกเดียว และการหาเห็ดต้องเคลียร์ พอดาเพิ่นเอาเสียมเคลียร์เอา เบพอดี แซ่บสมินะ ดอกน้อยๆมันคักดิ แต่ว่าเก็บบ่ม่วน โอ้ไปขี้ข้านอยู่ผู้ ข้านเข้าไปหา เพื่อสิได้กิน <laughs> เห็ดมันแสบเนาะไปกะ เคลียร์หาจนเป็น
โอ้เบิ่งเอาเฮ็ดแล้วเมื่อยนำเด้
เคลียร์อีก
มันสิพอกินมันบ่ได้สิพอกิน
<laughs> เบิดมือ
เกี่ยวเบิดมื้อสิพอกินเด้อ
เบิดมืออีหลีเลยพี่น้องเอ้ย มันดอกน้อยเลยคือดอกใหญ่หัว ข้าวเดียวครึ่งตาแล้วคือเขาเก็บชุดนะ นี่พี่น้องว่าดาวเพิ่นได้ ถ้าก็เห็นดอกสีแดงๆนี่แหละใหญ่กว่าหมู่ว่าซั่นที่เคยเก็บ มีบ่เนาะ คอยเคลียร์ฮะ ดอกน้อยๆขาวๆพี่น้องเห็นบ่ ดอกน้อยๆ
โอ้ย สิได้แต่ละดอกเงา นี่ข่อยก็บ่ไหวนำดอก
ไม่ใช่ ใส่กระตาลง
จักมื้อใดสิพอเก่ง
<laughs> จักมือใดนะพี่น้องฟังเอา น้ำหวยกระลายผู้
พอดีแล้ว
โอ้ยน้ำหวยลาย งามมะลิพี่น้อง เขียงดูมัน เคยได้อีกก็เลยมาหาเบิ่ง เอาเลยเนาะ สองดอกอุ้ยงามเด้ เฮ็ดยังเกาะอันนี้นะห้องนะ
หน้างัว
เฮ็ดหน้างัว พุ่นก็หลายสื่อเลยพี่น้องเลย
หน้าแลหน้ามองเดินก็ได้
อันพอได้อันชุดก้อนนะเครื่องกระต้าเลย
เฮ็ดหน้ามองหน้าแลนี่หน้ามอง
หน้ามองเด้ ยังบ้านอะไร ดอกนี้ให้กับดอกใหญ่ใช่ป่ะเห็นดอกจูมันเถอะ เคลียร์มึงดูดูแถวไปตอง เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวพี่น้อง ดอก
อยู่นี่ อยู่ในพุ
ช่องดอก
สองดอก
เก็บไปได้ดอกนะ เดี๋ยว กำลังสีบานเนาะ กำลังจูมงาม
จักเละนะ คนกระหน่ำนี่แหละ
ฝนตกมันเนาะ ใส่กระตาเขา เห็นอยู่ เฮ้ยขาวๆมันน่ะ นี่ ทางไหนคุณ
บอด
ใช่
นี่น่ะ
กำลังจุ่มๆเนาะ เด้พี่น้อง
อะไรยังมากินมันอ่ะนี่ โอ้ย
จะยังกินมัน
เตะเลย ที่ดอก
เจ้พี่ดอกของพี่เด้ดอกน้อยๆที่ว่าเคยเก็บเอง
นี่
เฮ็ดยังนี่
คือกันนะ มันขามันยาวเลย
ขางามดีเนาะ ออกเป็นป่าได้ทั้งพี่ก็มีนะ เขามาเก็บดูเดี๋ยว เขียวดู ข้างในคือใบตองเพิงๆ จุ่ม พอได้นี่ เชียเบิ่งดู เดี๋ยวนี้เบิ่งโน่นๆนี่แม่นแท้เขาบ่แม่นบ่ อุ้ยดอกใหญ่ดิ งามดิ ตุกปุกอยู่เนาะ แล้วก็ผลแตกดินขึ้นมา ออกเป็นหมู่เนาะเฮ็ดอันนี้ ไม่เคยออกแล้วออกเป็นหมู่อุ้ยดอกน้อยมัน สองดอก ตกใจเบิดพี่น้อง
ขึ้นมาแต่หลุมบ่ได้เห็ดอันนี้ เดินขึ้นมานะ
สองดอกเลย ตอนเดียวกัน เพียงดู
พี่
ใช่
มันเก็บเบิด
เก็บบ่เบิดดิ
มา
จูมมัน จูมงามๆเอาเลย
นี่กระตา
งามแท้ๆพี่น้อง
งามกว่าเห็ดก่ออีก
จูมเลยแต่จูมเลย แม่นบ่เจ้าพี่น้อง อุ้ยแม่นอะดิ จูมงามอะดิ นี่คืออันใบไผ่นี่เฮาเลยบ่ว่าบ่แม่นบ่ได้ นี่เด้ จูมมัน ตื่มใส่กันเก็บ บ่ได้ดอกสองดอกได้หลายเติบ พี่น้องเอ้ย เฮาเขี่ยมันเฮาบ่เห็น เห็ดกอน้อย นี่ บ่นี่คนบ่ได้มาหา ได้สามดอก ดอกน้อยมันเนาะ ไม่ใช่ได้ขามันเด้ อู้ยงามเด้ดอกนี่ กำลังออก นี่ อันนี้เห็ดก่อเด้อ ไอ้ดาว เห็ดก่อ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยดอกหนึ่ง งามเลย ฟึบมือหยักมาเก็บ ใส่กระตาเอาลงไป มันจะดอกจูม เห็นบ่
ดอกได้ไหนเนาะ แม่นอยู่บ่
เก็บมาดู เก็บอ่ะ แม่นให้ได้เห็ดก่อมันเคยออกกัน
โอ้ คำเดียวก็นัวหมดเลยนะ
ดอกน้อยมา
เป็นติ่ง
เห็นแล้วดอกใหญ่ขึ้นนะ หักซอย
ดอกเบี้ย
ดอกงามเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามขาม
ออกแล้วเดี๋ยวนะ
นะ
ออกเป็นแผ่น
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ ตรงม่วน เขี่ยหา เห็นอีกแล้วดอกหน่อยมัน มันก็เริ่มออกบ่เนาะ มันคือดอกหน่อยแค่ทางนี้ อยู่พุ่นนั่น น้องดีบได้เมื่อวานนี่ก็ดอกใหญ่อยู่ พอดีจูม กำลังเฮ็ดหยัง เออ
ยุงไปกินนะยุง
ยุงก็ได้ เฮ็ดหยัง
ว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดดินบ่
เฮ็ดดินเนาะ เด่นดอกนี่ บ่แม่นบ่เนี่ย ดูมันบ่
ใส่
เด้ เปื่อยบ่
เด็ดนะ
เด็ดแล้ว เฮ็ดเลย เถอะพี่น้องเฮ็ด
แต่ละชนิดมันก็ออกเป็นบ่อนเด้
อืม แม่นอยู่
บ่ให้บ่อนมันได้
ปาดโทพี่น้องบาดนี่ นี่เหี่ยวจะบ่เห็นบ่ดาว
เห็น
โอ้โห งามงามลูกกับแม่
ดอกงาม ดอกงาม
นี่นี่ดอกจูมมัน อุ้ย นี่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 
พี่จะเบิ่งน้ำข่อยพี่เป็นแผ่นอยู่ด้วยนะ
อู้พี่น้อง โทงามมาลี เดี๋ยวหาบ่ดาวเพิ่นนะเก็บเอา นั่นนะ
น้ำข่อยนะ
อุ้ยเห็ดแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ บาทนี้แหละมันเล่งเลยเนาะ มันอยู่ในนี่ละ อุ้ยดอกน้อยมัน คนยังบ่ทันมาหาช่องดอก <laughs> นี่ ช่องดอกช่องดอกพี่น้อง เห็นปะ คอยแล้วบอยไม่คอยเขียน
บ่มี
เอาเลย เลยเอาเลยเลย ช่องดอก
เก็บเพชรขึ้น โอ้
เอากระตามาทางหลัง
โอ้โนหาจังเฮง
<laughs> นั่นก็สิพ่อวะ
เห็นอยู่นี่ตี้ โอ้ย
นี่ใช่พ่อเบิ่งจะเอาใบไม้ออกก็
โอ้มันโนโซดอกใหญ่เด้อ ไปเหยียบเด้อทางหลังน่ะเด้อ ขยะอยู่นะ
ฮักโบดไม้ออกดูผล ใช่ ค่ะมันหน่อยผด ถู <laughs> ก็แอปเนี่ยบ่จะปาด
สวยงาม นัว นัวลึกเลยเนาะ โอ้ยหนาวเว้ย
ได้ดอก
ตาย
ไม่ได้
เจ้าออกจากกันโอ้ยอันนี้โอ้ย
อุ้ยนั่นมีอยู่เด้
บ้าเก็บดิบๆไปเลย
เอา ดอกหน่อยมัน
เอาไป
หักไปเนาะ
โอ้ย เห็ดขามันขาด
ทางไหน
ข้างหลังจ้ะนี่ตรงนี้
เห็นทางหลังเฮาจ้ะ ทางไหนอุ้ยนี่นะพี่น้อง แล้วเพิ่นเห็น ทางเขามอเค้กแม็กจูเพิ่นว่า 3-4 ดอก เพิ่นก็เด้อ ขอเบิ่งดอกนี้งามๆก่อน โอ้ย นี่พี่น้องอย่าเผาไล่ตาเด้อ โอ้ยมันจุ่มอยู่เลย นี่นะ แม่นบ่นี่ เหยียบมัน
เก็บ
เก็บเก็บ
มันช่างนัวจริงๆ
ไปกินในนัวเลยพี่น้อง
โอ้ย เปียกมันเลย
นี่แม่นบ่ ก็แม่นแล้ว
มา มีดนะ ใหญ่เกินไปเลยเสียม
ขามัน เอาในขามัน
จกไปทีมันก็ได้โพดดอก หยุมไปเลยเด้อเดี๋ยวนี้ เกิน เอาเก็บเอาไปหมดหมดหมด มันอยู่บ่หาบ่เถิง
แค่อีก อุ้ย นะแม่นดี เคยนี่ อุ้ยนะ นั่นน่ะ
โอ้ย
เฮ็ดไปเลย
ไปแล้ว
เบิ่งเบิ่ง นี่พี่น้อง งามเลย ตรงมาก่อน อ่ะ เก็บ
โอ้ย ตาม
ที่เราจะบ่ได้ค้านบ่
แถวป่าหญ้าอะไรมันออกจนใหญ่จนสิเฒ่าเลย
คนมาหาเนาะเดี๋ยวนี้
จนเฒ่าเลยก็มี เห็นบ่
นี่ อุ้ย ยังอยู่อยู่ ดู
แข็งอยู่
เดี๋ยวสิเก็บมาให้พี่น้องเบิ่ง เด้พี่น้องดอก
แม่นบ่น้อยเนาะ
แม่น อุ้ย สองดอก ใส่ใส่ เอามาขอเก็บ เออ เฮาบ่ได้หาเฮาพี่เนาะ คิดว่าสิมาได้นี่วะ นี่
เคยเก็บแต่ละปีกันนั่นนี่
แม่น เคยได้แต่บ่อนนี่นะ บ่อนอื่นบ่ทันคน นี่มาดอก
เขาบ่คิดว่ามันสิออกนั่นแหละ มีแต่ป่าหญ้า
ดอกนี้งาม นี่ลงจอดดอกงาม แล้วมันลงซ้ำพี่น้องเลย นี่ได้ทั้งเบิดไปนี่
ได้แล้วน้อย
พี่น้อง
อื้อหือ
ไปใช้บ่าวดาว
เฮ็ดจังไง
เฮ็ดยังอ่ะนะ เฮ็ดก่อนทาง ทิมละมาเอา ทางใดทางใด ออกเป็นหมู่อยู่บัดนี้นะ ป้าโถ นี่ดอกนี่น้อยนี่ สองดอกก็เบิ่งได้สิอันนี้ใช่แล้ว มันออกเป็นหมู่เนาะเฮ็ดอันนี้ ได้แล้วค่ะ สองดอกนี่น้อยงามๆ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเดี๋ยวพวก หลายเติบ กระดุมเสือนี่คืองามแท้
งามเนี่ยพี่น้องเฮ็ดอันนี้
พี่เบิ่งดูค่ะมัน ได้ดอกหนึ่ง เป็นหมู่
กระตานะ
ป้าทางไหนไปนี่ จะเห็นไหมทางไหนน่ะ
ยังแล้วบ่ทันได้
นี่สองดอก ดอกน้อย สามผู้ สี่ผู้ได้ดาว ห้าเฮ้ยเบิ่งเบิ่งขยะนะ
บุเอา จะอดไม่ไหวแล้วจะไปเคลียร์เห็ดหากอีกแล้ว
นี่ก็ไผ่ไผ่บ่ออกบ่
โอ้ยเนี่ยเอาไปทางมันบอกแล้ว
เอาเก็บ งามเนาะ งาม
เบิดละ
ดอกงามเบิ่งเบิ่งกันที่แกไหน มันเป็นหนามันแบบ เบิ่งเบิ่งขอเก็บเองก็ได้ จะยังกินมันเห็ดดิน บุป่าไปดู มันละม่วนที่พี่น้อง เก็บนี่ เฮ็ดละหมาก็ได้เอ้าสองดอกดอกงามมาดิผลแดงๆ พอเท้าคุณว่าเห็นเห็ดอีกแล้ว ทางใด โอ้ยเข้าไปได้ครับ เอาเด้อ ไม่ใช่ เอาขนาดบ่ จุ่มหน่อยมัน ทำดอกก็ จะจูมเนาะส่วนลาย บ้านกับช่องดอก
เมื่อเด็ก
ตัวจูมแม่มันหลังไงเนาะ
หิวข้าวแล้ว ไปซิว
แล้วก็เก็บเอา เก็บยังอีกเลย <laughs> หมุนเก็บเพชรที่เราเลย
เนี่ยพามาเก็บก็เลยลืมคนตัว
จะอ้อนพักขะแยงเนาะดาว เต็มป่าเลย เป็นป่าเป็นป่า เขาพอลงดีพี่น้องงามอยู่ วันพี่น้องเอ้ยกำลังสิพากันเมื่อเที่ยงกลับแล้วหิวข้าวแล้ว
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณทุกๆการรับชมเด้อพี่น้องโอ้ยงามแท้ๆเนาะ งามบ่พี่น้อง งาม นี่ ไปพากันเมื่อบัดนี้
เมื่อ
กลับบ้านเราดีกว่า
ไปพี่น้อง กลับบ้านเราพี่น้อง พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ไป
เมื่อ